ครับมาพบกับ ดี ไอ วาย by ปริญญาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการ พ่วงแบตนะครับ ในกรณีที่แบตหมดนะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังทำผิดอยู่นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รวมถึงบางทีก็อาจจะเห็นมีช่างบางคนนะครับ ก็ยังทำผิดอยู่ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำนะครับ ก่อนอื่นเลย นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้กับการพ่วงแบตเวลาที่แบตหมด นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีในการพ่วงแบตนะครับ ก็คือสายพ่วงแบต นะ สายพ่วงแบตที่เราใช้นะครับ จะต้อง ได้มาตรฐาน นะครับ เป็นสายขนาดใหญ่พอสมควร แล้วก็ต้องไม่มีรอยต่อ นะครับ ทั้งหมด ที่ตัวสายนะครับ จะต้องไม่มีรอยต่อนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันเลยนะครับ ว่าต่อแบบไหน หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาพ่วงแบตสำหรับคันที่หมด นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเอารถอีกคันหนึ่งมานะครับ เพื่อจะทำการพ่วง นะครับ ในกรณีนี้นะครับ สิ่งที่ต้องจำไว้ก็คือ ถ้ารถที่แบตหมดเป็นรถกระบะ นะครับ เราไม่สามารถที่จะเอารถเก๋งไปพ่วงรถกระบะได้ นะครับ เพราะว่าแบตของรถเก๋งมันลูกเล็กกว่า นะ มันจะเกิดอันตราย ทำให้แบตเนี่ยอาจจะบวมนะครับ หรือไม่ก็ทำให้กล่องฟิวส์เนี่ยระเบิดได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะพ่วงแบตนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ผมยังเห็นหลายท่านนะครับ ใช้ รถเก๋ง นะครับ ไปพ่วงกับรถกระบะที่แบตหมดอยู่เลยนะครับ อันนี้อันตรายมากๆนะครับ แต่ ในกรณีกลับกันนะครับ ถ้าเป็นรถ เก๋งแบตหมดใช้รถกระบะพ่วงได้นะครับ เพราะว่าแบตรถกระบะจะลูกใหญ่กว่านะครับ มีแอมป์ มีกำลังไฟที่ดีกว่านะครับ แรงกว่านะครับ อันนี้สามารถทำได้ แต่ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้นะครับ ก็คือแบตลูกเล็กไปพ่วงลูกใหญ่ไม่ได้ แต่แบตลูกใหญ่มาพ่วงลูกเล็กได้ นะครับ มาทีนี้เรามาต่อกันเลยนะครับ ว่า เราจะต่อสายยังไงนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือ ให้เอาขั้วบวกนะครับ คีบบริเวณขั้วบวกของแบตที่ตัวหมด นะครับ ของคันที่แบตหมด นะครับ จากนั้นก็เอาขั้วบวก นะครับ มาคีบ สำหรับคันที่เราต้องการจะพ่วงนะครับ ในแบตเต็มนะครับ แล้วก็คีบขั้วลบนะครับ ของคันแบตเต็ม นะครับ ที่ต้องการจะพ่วง นะครับ จากนั้นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือขั้วลบ ของคันที่เราจะพ่วงในคันที่แบตหมดนะครับในกรณีนี้ห้าม ใช้ขั้วลบนะครับคีบที่ตัวแบตโดยตรงเลย นะครับ อันตรายมากนะครับเพราะอาจจะทำให้แบตบวมหรือไม่ก็กล่องฟิวส์ระเบิดได้ นะครับกรณีนี้ ขั้วลบ จากแบตตัวที่เต็มนะครับให้เราไปคีบบริเวณโครงรถหรือกาว ของรถนะครับจุดไหนก็ได้ นะครับลองหาดูนะครับที่เป็นเหล็ก นะครับที่ติดกับบริเวณของ โครงรถนะครับ นี่ครับผมก็จะคีบ บริเวณของแถวแถวคอมแอร์แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ของโครงรถนะครับ เห็นไหมครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็มาสตาร์ทเครื่องรถคันที่ มีแบต นะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณสองนาทีนะครับไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่อง นะครับไม่ไม่ต้องเร่งเครื่อง นะครับทิ้งไว้ประมาณสองนาทีแล้วก็มาสตาร์ทในส่วนของคันที่แบตหมด นะครับ แค่นั้นเองนะครับ อย่างที่บอกครับที่ย้ำเลยก็คือว่าห้ามใช้ สายสายสายไฟลบนะครับไปเสียบที่ไปคีบที่หม้อแบตโดยตรงนะครับเพราะจะทำให้แบตเนี่ยมันบวมได้นะครับหรือไม่ก็ทำให้กล่องฟิวส์เนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายได้ นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทคันที่แบตหมดดูนะครับว่าสามารถใช้งานได้หรือยัง โอเคครับตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะครับ วิธีการถอดนะครับก็คือเราก็ต้องถอดในส่วนของ สายกาวนะครับหรือ ไฟลบออกก่อนนะครับสายสีดำนะครับถอดออก นะครับจากตัวที่แบตหมด นะครับแล้วก็ตัวที่คันมาชาร์จ นะครับ จากนั้นก็ถอด สายบวกนะครับ จากตัวที่แบตหมด แล้วก็ตัวที่เรานำมาชาร์จนะครับหรือคันที่เอามาชาร์จนะครับแค่นั้นเอง นะครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือการ พ่วงแบต นะครับที่ถูกวิธี นะครับ โอเคนะครับลองทำกันดูนะครับง่ายๆบ่ายปริญญานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ